ด้ามม็อบสแตนเลสประกอบง่ายมาก ตัวด้ามประกอบด้วย สาม ท่อน และหัวม็อบสแตนเลส วิธีประกอบ หมุนปลอกสีเงินตรงหัวม็อบออกมาก่อน เอามาสวมปลายด้ามไว้ แล้วสอดปลายด้ามใส่หัวให้สุด แล้วหมุนล็อกให้แน่น ข้อต่อ ใช้หมุนต่อ เกลียวแบบง่ายๆ ข้อต่อแข็งแรง เชื่อมต่อเป็นท่อนเดียวกัน รองรับน้ำหนักการปั่นได้อย่างดี ส่วนด้ามมือจับ ใช้สวม ง่ายมาก แข็งแรง ทนทาน ตัวปรับล็อกปรับง่าย แนบกับลำตัวด้าม ป้องกันการหัก ความยาวด้าม หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร ใช้ง่าย ปรับง่าย มาพร้อมผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์ เกรดหนาสุด เอาไปปั่นกับถังปั่นได้ทุกยี่ห้อ รองรับตะกร้าปั่น สิบหกเซนติเมตรขึ้นไปได้ทุกยี่ห้อ